ห้ามพลาดสำหรับท่านที่เสพติดความสะใจและจินตนาการอันเร่าร้อน มู่หลงเหวยว่านลิขิตหวนลักในรูปแบบหนังสือเสียงและอีบุ๊กซื้อได้ที่เมบแล้ววันนี้ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ค่ะแอดหวานพาเพื่อนๆนะคะมาวิเคราะห์ปฏิสัมพันธ์ที่แนบเนียนนะคะระหว่างเหล่าคนดังในงานเว่ยป๋อไนท์แล้วก็ช่วงเวลาอึดอัดใจในการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงกันนะคะเราจะได้เห็นนะคะมีมหรือไม่ก็เรื่องราวหลากหลายเลยค่ะผ่านกล้องนะคะ ซี ซี ที วี รวมทั้งภาพที่มีเหมือนกับแฟนคลับหรือว่าคนที่อยู่ในงานนะคะปล่อยขึ้นไปบนโซเชียลมีเดียกันเยอะเลยนะคะชาวจีนเองเขาก็พูดถึงแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปในมุมกว้างกันเลยทีเดียวค่ะเขาก็บอกกันว่านะคะบรรยากาศภายในงานเว่ยป๋อไนท์เนี่ยบางครั้งก็ให้ความรู้สึกเหมือนห้องสังเกตการณ์ขนาดใหญ่นะคะสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลค่ะลองดูที่กลุ่มนะคะของคุณกวนเสี่ยวถงกับหวังอันวี่สิบรรยากาศเนี่ยดูแบบละเอียดแนบเนียนมากพวกเขาอ่ะนั่งใกล้กันแล้วก็ปกติก็เป็นเพื่อนกันที่คุยกันได้ค่ะแต่ว่าในครั้งนี้นะคะเนื่องจากมันมีข่าวเนาะออกมาบนโลกออนไลน์ค่ะทำให้คนหนึ่งก็ดูเหมือนไม่รู้ว่าจะมองไปทางไหนดีนะคะทำแบบเออต้องมองไปรอบๆอย่างประหม่าในขณะที่อีกคนหนึ่งเงยหน้าขึ้นมองเพดานค่ะราวกับว่าบนเพดานมีอะไรที่น่าสนใจมันอาจจะเต็มไปด้วยดอกไม้นะคะใครๆก็เห็นได้ว่านี่คือสภาพของวงการบันเทิงในปัจจุบันค่ะคนดังทั้งชายและหญิงเนี่ยที่มีความสัมพันธ์กันแม้เพียงเล็กน้อยก็จะระมัดระวังพฤติกรรมของตนเองในที่สาธารณะเป็นอย่างมากกลัวว่าจะถูกจับภาพแล้วก็นำไปใช้สร้างเรื่องอื้อฉาวขึ้นมาบนโลกออนไลน์นะคะผลที่ตามมาก็คือสิ่งที่ควรจะเป็นเพียงการทักทายและการสนทนากันธรรมดาธรรมดากลับกลายเป็นหุ่นไม้สองตัวที่ต่างคนต่างก็เฝ้ามุมห้องของตัวเองเอาไว้ค่ะบรรยากาศอึดอัดแล้วก็จงใจเว้นระยะนะคะแผ่ซ่านไปทั่วนะคะไม่ไกลออกไปค่ะมีไปลู่นะคะกับจางหลิงเหอค่ะแม้จะไม่ได้แสดงท่าทีแบบหลีกเลี่ยงแบบเดียวกันนะคะแต่ว่าเมื่อ close up มองไปใกล้ๆก็ยังมีความน่าสนใจบางอย่างอยู่นะคะจางหลิงเหอนั้นประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะมีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องเลยแล้วก็ชื่อเสียงและความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของความเป็นดาวรุ่งที่กำลังก้าวขึ้นมาอย่างรวดเร็วค่ะไปลู่เองก็สร้างอาชีพของเธออย่างมั่นคงเช่นกันนะคะการยอมรับในระดับประเทศของไปลู่นั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆค่ะเป็นไปได้ว่าทั้งสองนั้นนะคะอาจจะได้พบกันบนละครที่มีโปรเจกต์แบบเขาเรียกว่าระดับที่สูงกว่านี้ในอนาคตด้วยนะคะการที่ได้อยู่ในสถานที่เดียวกันในตอนนี้ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการประชุมสุดยอดในอนาคตค่ะที่อาจจะเกิดขึ้นซึ่งก็เพิ่มความน่าสนใจให้กับปฏิสัมพันธ์ของพวกเขา อย่างไรก็ตามนะคะ ในขณะนี้ทุกคนก็ดูเหมือนจะรักษาท่าทีที่เหมาะสมแล้วก็เป็นอิสระเดี่ยวๆเอาไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเงียบค่ะ กลุ่มของคุณเฉินเหวยถิงนะคะกับมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีค่ะ กลุ่มนี้รุ่นใหญ่นะคะ ตอนแรกนั้นเขาดูการแสดงบนเวทีด้วยสีหน้าเย็นชา แต่แล้วตอนที่คุณแจ็คสันหวังมานะคะ ก็โน้มตัวแล้วก็พูดบางอย่างทำให้เขาหัวเราะออกมาทันทีเลย แล้วก็ทำให้ท่าทีเย็นชาของเฉินเหวยถิงสลายไปเลยค่ะ จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มพูดคุยกันอย่างอบอุ่นนะคะ หัวนี่ชิดกันอยู่ใกล้กันเลยค่ะ การปฏิสัมพันธ์ที่เป็นธรรมชาติระหว่างเพื่อนแบบนี้นะคะ ให้ความรู้สึกจริงใจแล้วก็อบอุ่นเป็นพิเศษ ในบรรยากาศที่ค่อนข้างแบบทุกคนคนอื่นๆเขาจะสงวนท่าทีกันนะคะทำให้ทุกคนรู้สึกดีขึ้น เพียงแค่ได้เห็นพวกเขาสุมหัวคุยกันนะ หัวชนกันแล้วก็คุยกันค่ะ ส่วนติงวี่ซีนั้นนะคะ เขายังคงมีท่าทีอบอุ่นเป็นกันเองเหมือนเดิมค่ะ ทักทายแล้วก็ยิ้มให้กับคนรอบข้างอย่างเอาใจใส่นะคะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยทุกคนก็ยังดูสงวนท่าทีมากกว่าในปีก่อนๆค่ะ ในงานเว่ยป๋อไนท์ในปีนี้นะคะ คนคุยกันน้อยลงมาก แล้วก็หลายคนดูเหมือนจะครุ่นคิดอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งแตกต่างจากงาน Star Award ของ Tencent ที่คึกคักไปเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ที่ทุกคนสามารถมารวมตัวกัน แล้วก็พูดคุยกันได้อย่างง่ายดายค่ะ ก็สร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายกว่างานนี้มากทางด้านของบล็อกเกอร์หลายคนของสื่อบันเทิงเนาะเขาก็คิดว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาของวงการบันเทิงรวมทั้งข่าวต่างๆบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะคำพูดและการกระทำของเหล่าคนดังถูกจับตานะคะ อย่างเข้มงวดเกินไปแล้วก็มีการบางคนก็เอาไปแปลเป็นอย่างอื่นหมดเลยนะคะ ดังนั้นศิลปินเกิดความเบื่อหน่ายแล้วก็ระมัดระวังตัวค่ะ ไม่มีใครอยากเป็นจุดสนใจนะคะ ที่เป็นแบบเรื่องอื้อฉาวต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานที่มีชื่อเสียงคนมาเยอะๆแบบนี้นะคะ การหลีกเลี่ยงปัญหาจึงเป็นทางเลือกที่ดีกว่านั่นเอง แทนที่จะมัวไปซุบซิบแล้วก็ให้คนนะคะไปเขียนข่าวตีความกันไปมาอย่างไม่รู้จบ การเป็นแค่ชายหล่อกับหญิงสวยๆ มานั่งสวยๆ แล้วก็ขึ้นไปรับรางวัลอย่างสวยๆ อย่างสงบสุขนั้น จะปลอดภัยกับพวกเขามากกว่าค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ด้วยตารางงานที่แน่นเอียดค่ะเหล่าคนดังต่างก็เหนื่อยล้าเหลือเกินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทำซีรีส์ การเดินทาง การถ่ายวาไรตี้ ดังนั้นการที่จะต้องมาแต่งตัวแล้วก็มานั่งในงาน อีเวนต์ต่างๆแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วควรจะเป็นเหมือนการหยุดนะคะ เพื่อพักผ่อนผ่อนคลาย แล้วก็ปล่อยใจให้ล่องลอยค่ะ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการพักผ่อนได้นะคะความเงียบสงบโดยรวมนี้นะคะ ก็สะท้อนให้เห็นถึงระบบนิเวศบางอย่างในวงการบันเทิงจีนในปัจจุบันนะคะ ในด้านหนึ่งมันยังคงแสดงให้เห็นถึงการจัดการภาพลักษณ์ทางสาธารณะที่ระมัดระวังมากขึ้นของศิลปิน ในอีกด้านหนึ่งมันก็ทำให้พวกเขาอะดูไม่สดใสแล้วก็ไม่เป็นธรรมชาติเท่าที่ควรค่ะ ก็แน่นอนว่าเราอาจคิดมากเกินไปก็ได้เนาะบางทีพวกเขาอาจจะแค่เหนื่อยค่ะ หรือบางทีการแสดงอาจจะแบบดู คือดูน่าน่าดึงดูดใจเป็นพิเศษ พวกเขาก็เลยไม่คุยกัน <laughs> ก็เลยตั้งหน้าตั้งตาดูเวนเวทีอะไรเงี้ยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะจากมุมมองของผู้ชมนะคะ ก็คาดหวังกันว่า ก็อยากจะเห็นคนดังที่มีความสุข แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติได้ผ่อนคลายมากขึ้น เจอเพื่อนฝูงรู้จักกันก็พูดคุยกันนะคะ เช่นเดียวกับตอนที่คุณเฉินเหวยถิงหัวเราะกับคุณแจ็คสันหวังนะคะ ความแตกต่างแล้วก็ปฏิสัมพันธ์ที่แท้จริงนั้น ก็จะสร้างความประทับใจได้มากกว่าภาพลักษณ์ที่แบบหรูหรานะคะ นั่งตัวตรงคอเชิดอยู่ตลอดเวลา <laughs> ก็แน่นอนนะคะว่ามันก็มีหลายรูปแบบที่เราได้เห็นกัน แต่ว่าในงานเว่ยป๋ออ่ะด้วยความที่แพลตฟอร์มเว่ยป๋อมันเป็นแพลตฟอร์มที่ดราม่ามากๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ข้อมูลเท็จอะไรต่างๆ ก็เยอะแยะไปหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วบางทีอาจจะมีชาวเน็ตที่อ้างว่าพวกเขาอ่านริมฝีปากได้หรืออะไรได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดาราแบบพูดคุยกันมากๆเนี่ยก็อาจจะโดนแปลความของการขยับปากหรือว่าข้อความที่แบบมีคนอะพยายามที่จะเล่นแร่แปรธาตุ <laughs> แล้วก็เกิดเรื่องอื้อฉาวขึ้นมาบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็มีดาราหลายๆท่านเลยที่เขาก็ไม่ได้มาเช่นเดียวกันนะคะ คืออาจจะเชิญไปแล้วแล้วก็ไม่ว่างจริงๆ ติดตารางนะคะ ติดตารางงานบางท่านก็รู้สึกว่าเข็ดกับปีต่างๆที่ผ่านมานะคะ <laughs> คือไม่ได้นั่งอะไรเงี้ย มานั่งมันก็รู้สึกแบบ เออ เป็นไหม คือมานั่งแล้วรู้สึกเสียเกียรติอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไม่มา <laughs> บางทีแล้วจัดให้ให้รุ่นใหญ่หน่อยไปนั่งรวมกับเด็กๆอะไรเงี้ย พวกเขาก็ไม่อยากจะมาร่วมงานแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะของ episode นี้นะคะ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรเอ่ย การมีปฏิสัมพันธ์นะคะของดาราในงานเว่ยป๋อเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็สามารถที่จะมาร่วมพูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ